พ่อใหญ่หนวดหงอก แชนแนล
สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ เดินทางมาซื้อไข่นะครับ ไข่ไก่นะครับไข่ไก่ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอาหัวอาหารให้กินนะครับ เพิ่นเอาหยังให้กินนะครับ ตามพ่อใหญ่หนวดหงอกมาเบิ่งเลยนะครับ มาเบิ่ง อ๋อลงสีหน่อยก็มีบ่ครับเอาเอาสวัสดีครับสวัสดีโซเชียลครับเอาเชิญ มาเลยครับ นี่คือเจ้าของไก่นะครับเด้อ เจ้าของไก่เป็นลูกสาวเจ้าของสวนนะครับเด้อ
ค่ะ
เออเพิ่นเพิ่นสีสี
อันนี้ไว้สีขาวค่ะ อันนี้
เออสีขาว
ไว้ทาสีหญ้าเออ
เออ
สีพวก
สีขาวก็ได้สีหญ้าก็ได้เอาเอาได้หญ้าเราเอาไปให้ ไก่บ่ครับว่านี่ไปทางไหนล่ะเขาไปทางไหนล่ะโอ้มาทางพี่เลยครับเด้อ
มือออกไปทาง
มีไก่งวงนะครับท่านผู้ชมครับ มีไก่งวง
กับมีหยวกกล้วย
โอ้มันขึงพร้อมครับเขาเอิ้นขึงหรือเอิ้นพื้นนี่ อ้าวถ้าเออ สังเกตเล่าเขานะครับเล่าเขาเด้อ เราก็เลี้ยงไก่ไว้ใต้เล่าเขานะครับเด้อ นี่ครับมาเบิ่งไข่ไข่พ่อใหญ่หนวดงอก
นี่ค่ะมีหญ้าหวานแล้วก็มีข้าวปลายค่ะผสม้
โอ สุดยอดเลยนะครับ
กับหยวกกล้วยเนาะ
นี่แหละครับที่พ่อใหญ่อยากกินไข่ที่เกิดจากสมุนไพรนะครับ
มาให้เป็นอาหาร
เป็น
ค่ะ
ไก่สมุนไพรเบิ่งไก่ได้ครับตากล้องครับเชิญด้านในครับ เอาเจ้าไปสาธิตการให้อาหารเลยครับผม
อันนี้ก็มีเป็นอาหารว่างนะคะ เพราะว่าถ้าเขา
มันเป็นออเดิร์ฟออเดิร์ฟด้วยครับภาษาฝรั่งว่าออเดิร์ฟ เออเออเบิ่งเบิ่งเออไทยไทยเอาเบิ่งเบิ่ง
ไก่กะสิกินนอกจากอาหารนี่แล้วก็เขา มีอาหารเสริมอย่างอื่นนำค่ะพวกผัก เบิ่งไข่วะ <laughs> เขามาเบิ่งไข่กันได้ ค่ะ ไข่มันมีสองหม้อ แต่ไข่ในรังนี่ ไข่ ไข่จะหน่วยใหญ่นะ ไข่ไข่คุณเริ่มไข่ มันจะหน่วยใหญ่เนี่ยจะ มันจะไข่ข้างในก็มี นี่ก็สิเอาให้ พ่อใหญ่หนวด <laughs> ค่ะนี่นะเครื่องแผงนะจ๊ะนะ คนละเครื่องแผงค่ะ ก็บ่แม่นหัวอาหารเป็นหลักเนาะค่ะก็บางเทื่อเราก็ให้เสริมแหน่ หัวอาหารเราก็ให้อยู่แต่ว่าเราก็ ให้ตัวนี้พวกผักพวกหยังหลายกว่าสมุนไพร หญ้า
สำหรับตอนไก่นะครับ ไก่ที่กินสมุนไพรเป็นอาหารนะครับ แล้วก็ไข่นะครับ มีไก่งวงนะครับ ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่หลายๆตอนนะครับ นี่ครับไก่งวงนะครับ ไก่งวงนะครับ สวัสดีครับ
พ่อใหญ่หนวดหงอก แชนแนล อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ